สวนส้มโชกุนและส้มเขียวหวานรวมถึงพืชสวนอื่นๆที่ให้ผลผลิตบนพื้นที่ 7 ไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเกตรี อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เจ้าของสวนพร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจเข้ามาดูงานเพลิดเพลินกับธรรมชาติ และเพื่อเป็นแนวทางก้าวสู่วิถีเกษตรกร ส้มเป็นพืชชนิดหนึ่งที่นายอับดุลเลาะห์จังแดหวาอายุ 56 ปีอาสาสมัครรักษาดินแดนประจำพื้นที่ว่าการอำเภอเมืองสตูลปลูกไว้ พร้อมๆกับสละสายพันธุ์อินโดและสายพันธุ์สุมาลีรวมถึงกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า นอกจากนี้ยังแบ่งพื้นที่เป็นบ่อเลี้ยงปลาตามหลักเกษตรพอเพียงเดินตามรอยพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำ นายอับดุลเลาะห์จังแดหวาบอกว่า
ตอนนี้ปลูกก็ส้มเขียวหวานส้มชูกุลแล้วก็สละสุมาลีสละอินโดเลี้ยงปลากาแฟบาริต้าแล้วก็ปาล์ม เคยเก็บขายแล้วปีที่ผ่านมาได้2 ตันขายได้140,000แปลว่าใครมาปุ๊บให้ลุงกินก่อนซื้อไม่ซื้อแล้วไม่ว่ากันให้กินก่อนลุงมาในสวนก่อนคิดว่าจะทำอย่างนี้ไปตลอดไป เพราะความสบายใจส่วนหนึ่งความสบายใจก่อนจะเกษียณให้
ด้านนางฮาบีบะจายุพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสตูลกล่าวว่า
ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็คือทั้งหมดนั้น7ไร่นะคะ เกษตรกรก็ปลูกส้มนะคะ สละอินโด สละสุมาลี ปาล์มนะคะ แล้วก็มีกาแฟโรบัสต้านะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือส้มตรงจุดนี้ การันตีเลยนะคะว่าไม่ใช้สารเคมีนะคะ เป็นปลอดสารพิษ คือได้รับเครื่องหมาย GAP เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือ เกษตรกร ทางสำนักงานเกษตรเรานะคะ ก็ได้สนับสนุนพันธุ์กล้า กาแฟนะคะเอามาให้ที่นี่นะคะ แล้วก็ เรื่องของปุ๋ยเราก็มาให้คำแนะนำนะคะ ในการใช้ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ส้มปลูกอยู่2สายพันธุ์นะคะ ก็คือโชกุนกับ เขียวหวาน ขายอยู่กิโลกรัมละ40 บาท ขายหน้าสวนอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้คือวัยใกล้เกษียณ มาทำตรงจุดนี้ มันเกิดความสบายใจเนาะเอาไว้ทำตอนเกษียณก็เลยล้มยางแล้วก็มาปลูกส้มได้3 ปีเนี่ยค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ 0805445982